สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการ ห้องครัวพระคำค่ะ เราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะพูดถึง สติปัญญา มีคำคมของภาษาไทยบอกว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ฟังแล้วตอนสมัยยังเด็กนี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ว่าคำว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยมันจะหมายความว่ายังไงเนาะเพราะว่า พวกเราที่เป็นคนไทยนี่นะคะ ก็เรา เน้นถึงการศึกษา คนยิ่งมีการศึกษา ก็ยิ่งจะเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นผู้นำที่ได้ขึ้นระดับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป แต่หลังจากที่ดิฉัน รับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์นะคะ คำนี้ก็ยิ่งกินความแล้วก็ยิ่งมีความหมายแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดเลยว่า อ๋อ ถ้าเรามีความรู้แล้วเราไม่มีสติปัญญาเนี่ยมันก็เอาตัวไม่รอดจริงๆ เพราะว่าตอนที่สมัยเรียน ดิฉันเคยเรียน ในขั้น graduate study ก็คือทำปริญญาโท แล้วก็ไปเรียนทันตแพทย์เนี่ย ก็สังเกตว่าบางทีคนที่ได้คะแนนจบเป็น A หลายๆตัวคือเกรดก็คือเกรด 4 ใช่ไหมคะ 4 จุด ยิ่งได้ ก็ยิ่งไม่สำเร็จในชีวิตก็เลยทำให้ต้องมาคิดว่าที่เขาไม่สำเร็จเนี่ยมันเพราะอะไรหรือ บางทีได้ปริญญา5ตัวก็เอาตัวไม่รอด ก็มีก็เห็นด้วยนะคะ ก็เลยว่าอ๋อ คนเหล่านี้ถ้าเรามาอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าเขาไม่มีสติปัญญา นะคะสติปัญญากับความรู้เนี่ยมันต่างกัน เพราะคนที่มีสติปัญญาเนี่ยเขาจะสามารถเอาตัวรอดแม้แต่ว่าคนที่เขาจบชั้นม.6 หรือม.8 ไม่ต้องจำเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยเขาจะเอาตัวรอดเก่งกว่าคนที่จบปริญญาเอกนี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็อยากจะมาแชร์กับพี่น้องนะคะว่าสติปัญญาเนี่ย เป็นยังไงมายังไงแล้วก็ในพระคัมภีร์พูดอะไรเกี่ยวกับสติปัญญา ก่อนอื่นจะอ่านจากสุภาษิตบทที่4ข้อ6ถึงข้อ8นะคะอย่าทอดทิ้งสติปัญญาและเธอจะรักษาเจ้าไว้ จงรักสติปัญญาและสติปัญญา จะระวังเจ้าไว้ สติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดฉะนั้นจงเอาปัญญา แม้เจ้าจะได้อะไรก็ตาม จงเอาความเข้าใจไว้ จงตีราคา สติปัญญาให้สูงส่งและเธอจะยกย่องเจ้า แล้วเจ้ากอดเธอไว้เธอจะให้เกียรติเจ้า เธอจะเอามาลัยงามสวมศีรษะเจ้า เธอจะให้มงกุฎแห่งสง่าราศีแก่เจ้า ก็คำว่าสติปัญญาเนี่ยเป็นใช้ สลับได้กับว่าเพราะว่าพระเจ้าก็เป็นสติปัญญาเพราะฉะนั้นเธอก็เป็น ใช้เป็นคำนามบุคคลที่3นะคะ เพราะฉะนั้นจะถามว่าสติปัญญาคืออะไร คำจำกัดความในพจนานุกรมใน American Heritage แปลไว้ว่าอย่างนี้นะคะความเข้าใจอย่างถ่องแท้ของสิ่งที่เป็นความจริง ถูกต้องและดำรงอยู่นักปราชญ์ สอนว่าสติปัญญาไม่ได้หมายถึงความรู้เท่านั้นแต่หมายถึงความสามารถในการใช้ความรู้นั้นอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ฉะนั้นคำถามต่อไปก็คือว่า เราจะได้สติปัญญาได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้แสวงหาสติปัญญานั่นแหละ คือเราจะได้สติปัญญาได้อย่างไรก็คือการยำเกรงพระเจ้า ในสดุดีบทที่111ข้อ10นะคะบอกว่า ความยำเกรงพระยะโฮวาเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญาบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ก็ได้ความเข้าใจดีสรรเสริญพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ เราจะได้รับสติปัญญาจากที่ไหน คือว่า โอเคความรู้เราก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้บางทีพ่อแม่ก็สอนได้ แต่ว่าสติปัญญาเนี่ยเราจะไปเอาจากที่ไหน พระคัมภีร์สอนอย่างมั่นคงเลยว่าให้แสวงหาสติปัญญา เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะหนุนใจว่าการอ่านพระวจนะกรรมแห่งสติปัญญาที่จะได้พบโดยหนังสือโยบสุภาษิตพระธรรมบรรยาจารย์และสดุดีหนังสือเหล่านี้อยู่ในพระคัมภีร์อย่าง ครบถ้วนแต่ว่าที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะก็คือถ้าอยากจะได้สติปัญญามากกว่านี้ที่บอกเนี่ยก็คือว่าให้แสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะเพราะว่าในพระองค์นั้นมีสติปัญญาเลิศยิ่งกว่า ปัญญาของโซโลมอนซึ่งนับว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงที่สุดในโลกนะคะแต่พระเยซูคริสต์เจ้าของเรามีสติปัญญามากกว่านั้นเพราะฉะนั้นการที่จะแสวงหาพระองค์โดยสุดจิตสุดใจเนี่ยนั่นแหละคือบ่อเกิดแห่งปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ ให้มาดูว่าตัวอย่างที่หนังสือสุภาษิตที่พูดมาเนี่ยเขาพูดว่ายังไงเกี่ยวกับปัญญาของลิ้น นะคะเราจะพูดว่า ลิ้นของนักปราชญ์เนี่ยจะเป็นยังไง ลิ้นของนักปราชญ์ จะรู้ความโกรธของคนโง่ได้ทันที แต่คนที่ยังรู้ ย่อมปิดบังความอับอาย สุภาษิตข้อนี้จากสุภาษิต 12:16 คนที่ เป็นคนโง่เนี่ยนะคะเขาจะโกรธง่าย แล้วก็จะแสดงอาการ ทำให้คนอื่นเสียใจเร็วทันที แต่คนที่ยังรู้หรือว่าคนที่มีสติปัญญาเนี่ย เขาจะปิดบังความอับอาย ไม่ นินทาลับหลังคนอื่นหรือทำให้เขาอับอาย นั่นเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ สุภาษิต 12:18 บอกว่าคำพูดพล่อยๆทิ่มแทงเหมือนดาบแต่วาจาของคนเฉลียวฉลาด ก็เยียวยารักษา คือ คนที่พูด พล่อยๆเนี่ย หรือชอบพูดไม่ดีเนี่ย จะเหมือนกับดาบเนี่ยแทงหัวใจคนอื่นแล้วเขาก็จะบอกว่าสะใจหรืออะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งนั่นไม่ใช่เป็นคนที่มีสติปัญญา แต่ว่า เป็นคนที่ไม่มีสติปัญญาซะมากกว่าแต่ว่าวาจาของคนที่เฉลียวฉลาดก็เหมือนยารักษาแผลหัวใจ อันนี้ก็น่าจะทำให้เราคุ้นคิดได้ ว่าสติปัญญานั้นเป็นสิ่งที่ดี สุภาษิตบทที่16ข้อ24ถ้อยคำแช่มชื่นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่จิตใจ และเป็นกำลัง แรง แก่กระดูก คือถ้าเราพูดคำชมเชยหรือว่า ไม่ กระแทะแดดัน หรือว่า ดูความดีของคนอื่นอยู่เสมอเนี่ย เราจะช่วยสามารถคนที่ไม่มีแรงให้มีแรงได้ อันนี้คุณสามารถที่จะทำอย่างนี้ให้กับเขา ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ก็เท่ากับว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาค่ะ ทีนี้มาดูว่าริมฝีปากของคนรอบรู้เนี่ยพระคัมภีร์สอนเราว่ายังไงนะคะ สุภาษิตบทที่10ข้อ13ที่ริมฝีปากของผู้ที่มีความเข้าใจจะพบปัญญา แต่ ไม้เรียวก็เหมาะสมสำหรับหลังของผู้ที่ขาดความเข้าใจอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมาก คือ คนที่ ขาดความเข้าใจก็สมควรที่จะได้รับ การลงโทษหรือว่าสำรวจตัวเองซะมากกว่านะคะ ข้อนี้ สุภาษิตบทที่10ข้อ32ริมฝีปากของคนชอบธรรมรู้ว่าอะไรเหมาะสมแต่ปากของคนชั่วร้ายรู้ว่าสิ่งใดตลบตะแลง อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายนะคะเราจะเห็นว่าคำสุภาษิตในพระคัมภีร์เนี่ยมีความหมายและสามารถสอนเราได้ไม่มีเวลา สิ้นสุดหรือว่าภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า endless teaching ทีนี้ให้มาดูสติปัญญาแห่งความมั่งคั่งบ้างว่าคนที่เขามีสติปัญญา แล้วก็จะทำอะไร กับสิ่งความมั่งคั่งหรือว่าความมั่งคั่งจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา สุภาษิตบทที่10ข้อ22บอกว่าพระพรของพระยะโฮวากระทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วย สังเกตไหมคะว่าพระพร ของพระยะโฮวาคือพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะ อันนี้จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง ต่อไปสุภาษิตบทที่23ข้อ4อย่าตรากตรำจนอ่อนล้าเพียงเพื่อหวังร่ำรวย อย่าวางใจในความเฉลียวฉลาดของเจ้า คืออันนี้ก็สอนให้เราอย่างมั่นคงมากเลยว่า คือบางคนเนี่ยคิดว่าโอ้ดูสิฉันเป็นคนดีนะ ฉัน เป็นคนร่ำรวยนะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราขาดสติปัญญาเนี่ย มันก็ไม่ทำให้จิตใจเราเนี่ย มีความสุขแล้วหลายคนก็คงจะเห็นแล้วก็พบหลายคนที่ว่ามีเงินมีทองเยอะแยะแต่ไม่มีความสุขเพราะว่าเขาไม่มีสติปัญญานะคะ ให้เรามาดูปัญญาจารย์ บทที่10ข้อ15การงานของคนเขากระทำให้เขาทุกคนเหน็ดเหนื่อย ด้วยว่าเขาไม่รู้จักทางที่จะเข้าไปในเมือง แท้ที่จริงอันนี้ก็หมายความว่าการทำงานเนี่ยถ้าเผื่อคุณไม่ชอบงานของคุณน่ะ ก็ มันจะยากนะคะที่จะมีความสำเร็จในชีวิตแต่ถ้าเผื่อคุณทำงานที่คุณชอบเวลาคุณไปทำงานแล้วเหมือนกับคุณได้เล่นอันนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุข มัทธิวบทที่6ข้อ21บอกว่าเพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย อันนี้ก็เป็นคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์แล้วก็จะท้าทายพี่น้องนะคะว่าวันนี้ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนคะ ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ใน พระเจ้าหรือเปล่า ทั้งหมดนะคะไม่ใช่แต่ว่า วันนี้ไปถวาย1 ลด 10แต่ว่า ทั้งหมดที่เรามีทั้งหัวใจทั้งลูกทั้งครอบครัวทั้งสามีทั้งรถแล้วอะไรอีกล่ะที่คุณคิดว่าคุณมี อันนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นของพระเจ้าใช้การในการที่จะรับใช้พระเจ้า แล้ว นั่นแหละคือสมบัติที่แท้จริง สุภาษิตบทที่19ข้อ17บุคคลที่เอ็นดูคนยากจน ก็ให้พระยะโฮวาทรงยืม และพระองค์จะทรงตอบแทนการกระทำของเขาโอ้โหอันนี้อ่านแล้วก็แบบ รู้สึกว่าพระเจ้าของเราเนี่ย ถ่อมพระทัยของพระองค์มากเลยนะที่พระองค์ ดลใจให้ผู้เขียนสุภาษิตบทนี้บอกว่าบุคคลที่เอ็นดูคนยากจน ก็ให้พระเยโฮวาทรงยืม <laughs> แท้ที่จริงพระเจ้าให้เราทุกอย่างแต่พระคัมภีร์บอกว่าเหมือนกับว่าเราให้พระเจ้ายืมโอ้โหนับว่าเป็นเกียรติไหมคะพี่น้องเป็นเกียรติที่สูงสุดมากเลยและพระองค์จะทรงตอบแทนการกระทำของเขา ถ้าพระเจ้าทรงสร้างโลกพระเจ้าเป็นเจ้าของของโลกทั้งหมด แล้วเมื่อพระองค์ตอบแทนการกระทำของเขาเนี่ย ดูซิว่าพระองค์จะตอบแทนแค่ไหนโอ้โหฟังแล้วแบบ ขนลุกอะว่าเป็นการตอบแทนที่มหาศาลแน่นอน สุภาษิตบทที่11โอ้เดี๋ยว ขึ้นไปก่อนนะคะ แต่ว่าเวลาที่ทุกคนที่เอ็นดูคนยากจนเนี่ย ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปดูแลเขาแล้วบอกว่าโอเคนะพระเจ้า ขอหน่อยซิว่าพระองค์จะให้อะไรไม่ใช่หรอกคะ คือว่าให้ก็ให้ไปแล้วก็ให้พระเจ้าทรงดูแลเราแล้วเวลาเป็นของพระองค์นะคะที่พระองค์จะให้หรือไม่ให้เนี่ยเป็นของพระองค์ให้แน่ใจจุดนี้ สุภาษิตบทที่11ข้อ25บอกว่า บุคคลที่ใจกว้างย่อมได้รับความมั่งคั่งบุคคลที่รดน้ำ เขาเองก็จะได้รับการรดน้ำ อันนี้ก็จะขอพูดไปถึง คนที่ใจกว้าง ดิฉันอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าคนไหนที่รับราชการเนี่ย การที่ความมีใจกว้างอันนี้ก็คือว่าคุณสามารถที่จะรับใช้พี่น้องโดยไม่หวังผลอะไรทั้งสิ้นแล้วคำว่าใจกว้างเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณให้เงินได้อย่างเดียวอาจจะให้เวลา หรือว่าอาจจะให้สิ่งอย่างอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงออกซึ่งเป็นการเป็นคนที่มีใจกว้าง ย้ำอีกทีหนึ่งบุคคลที่รดน้ำตัวเขาเองก็ได้รับการรดน้ำ อันนี้กลับไปคิดกันแล้วกันนะคะพี่น้อง สุภาษิต บทที่11ข้อ24บางคนที่ยิ่งแจกจ่ายก็ยิ่งทวีขึ้น บางคนที่ยิ่งหวงสิ่งที่ควรแจกจ่ายก็ยิ่งขัดสน <laughs> นี่มันหมายความว่าอะไร แสดงว่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะแจกจ่ายให้คนอื่นเท่าไหร่ เพราะว่าสุภาษิตบทนี้สอนอย่างแน่นอนเลยว่า บางทีคนที่แจกจ่ายก็ทวีพระเจ้าจะให้ทวีมากขึ้นแต่คนที่กลับหวงซะอีกกลับยิ่งไม่ได้อะไรเลย อันนี้ดิฉันก็อดไม่ได้ที่จะ แชร์กับพี่น้องว่าที่เห็นอยู่บ่อยๆนี่นะคะก็คือว่า ทันตแพทย์ หลายท่านอันนี้ดิฉันก็กลับมาที่ การงานหน้าที่ของตัวเอง บางคนที่เขามีใจที่จะดูแลคนไข้อย่างเต็มอกเต็มใจให้เท่าไหร่ก็ได้ เหมือนกับว่าเหมือนกับท่านฟอร์ดคุณฟอร์ดที่สร้างรถฟอร์ดเนี่ยนะคะบอกว่าเขาจะพยายามหาวิธี ที่จะให้มากที่สุดสำหรับเงิน1บาทที่ลูกค้าจ่ายมาก็แสดงว่าเขาจ่าย1บาทแต่ว่าเราทำยังไงถึงว่าเราจะให้เขามีคุ้มค่าที่สุดในเงิน1บาทที่เขามีนะคะอันนี้ แล้วคุณก็ดูซิว่าฟอร์ดเขาก็มีความ สำเร็จแค่ไหนในการงานของเขา แต่ว่าคนที่หวงเนี่ยดิฉันก็เห็นว่าหมอคนไหนที่ว่าใจน้อยใจแคบไม่ค่อยอยากจะให้อยากแต่จะได้ อันนี้ดิฉันก็เห็นว่า เขาก้าว ในหน้าที่การงานไปไม่ค่อยไกลนะคะ สุภาษิตบทต่อไปนะคะก็คือสุภาษิตบทที่11ข้อ28บุคคลที่วางใจในความมั่งคั่งของตนก็จะล้มละลาย แต่คนชอบธรรมจะรุ่งเรืองอย่างใบไม้เขียว ไม่ต้องอธิบายเลยค่ะอันนี้แบบเข้าใจมากเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าโอ้โหฉันรวยซะอย่าง แต่ว่าชีวิตของเขาบางทีไม่ได้รับมีความสุขแล้วบางทีก็มีอันเกิด เป็นไปก็เจ๊งก็หลายรายก็มีนะคะบางคนรวยแล้วก็ยังไม่พอฆ่าตัวตายแบบนี้เห็นเยอะมาแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งอยู่ในเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ชอบความชอบธรรมเพราะว่าพี่น้องจะได้รุ่งเรืองเหมือนใบไม้เขียว สุภาษิตบทที่21ข้อ21บุคคลผู้ติดตามความชอบธรรมและเอ็นดูจะพบชีวิตและความชอบธรรมกับเกียรติยศ อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมากเลยนะคะก็อยู่ ในพระคัมภีร์หาอ่านได้เลยนะคะแต่สำหรับตัวดิฉันจะขอแบ่งปันจุดนี้คือสติปัญญาที่สูงส่ง ที่พระเจ้าได้ให้เห็นก็คือมาจาก ไททัสหรือภาษาไทยว่าทิทัสบทที่3ข้อ4ถึงข้อ8ที่บอกว่า แต่ว่าเมื่อพระเจ้า ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราทรงพระกรุณาโปรดและประทานความรักแก่มนุษย์ปรากฏแล้ว พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเองแต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เท่านั้นได้ ทรงประทานแก่เราทั้งหลายอย่างบริบูรณ์โดยพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อว่าเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระคุณของพระองค์ เราจะได้เป็นผู้ได้รับมรดกที่มุ่งหวังคือชีวิตนิรันดร์ คำนี้เป็นคำสัตย์จริงข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านเน้นในเรื่องเหล่านี้ เพื่อคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าแล้วจะได้อุตสาห์ กระทำการดี การเหล่านี้ดีและเป็นประโยชน์แก่คนทั้งปวง ดิฉันก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาแชร์กับพี่น้อง ในด้านเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญานะคะ ก่อนที่เราจะจากกันก็จะขอแชร์ว่า สติปัญญาทั้งหลายเนี่ยที่ท่านแสวงหาเนี่ย มีอยู่แล้วพระเจ้าให้เราอยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใกล้ชิดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านก็จะได้รับสติปัญญานั้นมากขึ้นโดยเฉพาะ เมื่อท่านได้ ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะที่รับชมรายการนี้ สวัสดีค่ะ